ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคลองหมาหอนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในรอบ 30 ปีด้วยการขุดลอกของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานชาวบ้านดีใจสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
เราจะทำแต่สิ่ง ดี สิ่งไม่ดี
เราไม่ทำ
<laughs>
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
คลองนี้ผีดุเพราะมี
สุนัขหอน
คลองหมาหอนที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลองตลอดระยะเวลา 30 ปีไม่ได้รับการปรับปรุงเลยแต่บัดนี้รัฐบาลโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้อนุมัติงบประมาณให้สำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานเข้าไปขุดลอก
โคมัตสุเจแปน
เบื้องต้น 6 กิโลเมตรจาก 30 กิโลเมตรชาวบ้านต่างดีใจที่จะใช้น้ำเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
พี่น้องริมคลองหมาหอนดีไหม
ดีครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะชอบค่ะ
วันนี้เราต้องขอบคุณรัฐบาล
ครับ
น้ำในคลองเราไปทำอะไรกันบ้างครับ
ทำนากุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงปู
ถามอีกทีว่าดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
ผู้แทนราษฎรในพื้นที่เคยร้องขอไว้และมาติดตามงาน
สสจอมฝันรับผิดชอบในเขตพื้นที่นำเรื่องไปถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรวันนี้ก็ได้มาซึ่งโครงการ
ตอนนี้ได้2 กิโลแล้วค่ะเป็นที่ถูกใจของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้คลองนี้รองรับน้ำจากคลองหลายคลองคลองสุนัขหอนเป็นคลองระบายน้ำออกสู่ทะเลค่ะ
วันนั้นสำนักงบประมาณออกมาติดตามดูการใช้เครื่องจักรกลที่อนุมัติเงินภาษีให้มาจัดซื้อ
ระดมเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อมาแก้ปัญหาการตื้นเขินของคลองสุนัขหอนขอขอบคุณสำนักงบประมาณเห็นความสำคัญที่นางบประมาณให้ซื้อเครื่องจักรเพิ่มเครื่องจักรสำนักงบประมาณเข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชน
นี่คือการร้องขอเรื่องน้ำจากพื้นที่คลองหมาหอนและได้รับการเหลียวแลจากภาครัฐครับ
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
ไปไหมคนดีมาไปกันที่สมุทรสาครสาวงามจริงนะบางอ่อนช่างเบาวอนจำนั้นจ้าแผ่นดินของเขาสองน้ำอาหารอุดมท่านจ้าไม่อยากอยู่เฉยขอเป็นเคยสมุทรสาครจ้า แฮปปี้ทั่วไทยสุขใจทั่วโลกลบรอยเศร้ารอยโศกด้วยเรื่องน้ำให้ชาวบ้านเป็นงานที่ทุกฝ่ายต้องเร่งทำคลองหมาหอนบ้านสาวนาเกลือสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
ไม่อยากอยู่เฉยขอเป็นเคยสมุทรสาครจ้า